ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ออกหมายเรียกนักร้องดัง ด่วนเจ้าหน้าที่เตรียมออกหมายเรียกนักร้องดังบอใบไม้ รวมถึงดาราดีเจดัง ต้องบอกว่าล่าสุด ด่วนเจ้าหน้าที่เตรียมออกหมายเรียกนักร้องดังบอใบไม้ รวมถึงดาราดีเจดัง จากคดีแชร์ลูกโซ่ Forex 3D เรียกได้ว่าใครหลายๆ คนคงทราบกันดีว่านักร้องดังอย่างใบเตยอาสยาม ที่มีชื่อเอี่ยวโยงคดี Forex 3D โดนหางเลขไปด้วย โดยก่อนหน้านี้ทั้งคู่ออกมาแถลงยืนยันแล้วว่า ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นกับคดีแชร์ลูกโซ่ Forex 3D รวมถึงดีเจแมนก็เป็นผู้เสียหายเช่นเดียวกัน และตอนนี้ก็รอรับจดหมายเพื่อไปชี้แจงกับเจ้าหน้าที่ DSI ยืนยันพร้อมให้ความร่วมมือเต็มที่ และในเวลาต่อมาในคดีแชร์ลูกโซ่ Forex 3D ทางด้านคุณแม่พิงกี้สาวิกา ได้ซัดทอดว่าโอนเงินจำนวน 2 ล้านบาท ให้นักร้องดัง อักษรย่อบอใบไม้ ซึ่งงานนี้ทำเอาโลกโซเชียลต่างคาดเดากันอย่างมากมาย และหนึ่งในคนที่ชาวเน็ตเดาก็มีชื่อของใบเตยอาสยามอยู่ด้วย ก่อนที่มดดำคชาภาจะกล่าวในรายการแฉว่า ทราบตัวจริงของนักร้องบอใบไม้แล้ว ซึ่งเป็นคนที่แม่พิงกี้โอนเงินไปให้ 2 ล้านบาท เพื่อให้นำไปสร้างภาพยนตร์ นักร้องบอยใบไม้ที่ถูกอ้างชื่อนั้น ไม่ใช่ใบเตยอย่างแน่นอน เนื่องจากเป็นนักร้องชาย และล่าสุดก็นับว่าคดีนี้เริ่มใกล้คลี่คลาย เมื่อด่วนเจ้าหน้าที่เตรียมออกหมายเรียกนักร้องดังบอใบไม้ รวมถึงดาราดีเจดัง โดยตัวแม่แห่งวงการข่าวบันเทิง อย่างเต๋าทีวีพูก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความว่า ด่วนเจ้าหน้าที่เตรียมออกหมายเรียก นักร้องดังบอใบไม้ คดีแชร์ลูกโซ่ เป็นการด่วน รวมถึงดาราดีเจดัง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ